โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร This COVID-19 too shall pass เวลาเกิดเหตุการณ์หรือมีสถานการณ์ที่รุนแรง โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความยากลำบากอย่างใหญ่หลวงจนแทบทนไม่ไหว จงจำไว้ว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่อยู่ตลอดไป มันเป็นเรื่องชั่วคราว ถึงวันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไป นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ดังนั้นเราจะต้องอดทนเพื่อที่จะผ่านมันไปให้ได้ เพื่อที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองและมั่งคั่งที่อาจจะตามมา และคำกล่าวคลาสสิกที่พูดโดยอับราฮัมลินคอล์นในแวดวงของการเมืองและเบนแกรแฮมในด้านการลงทุนที่เราควรจะจำไว้เสมอก็คือ This too shall pass หรือแปลว่าสิ่งนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะผ่านไป ความหมายก็คือ นี่ก็จะเป็นเหมือนเหตุการณ์หนักหนาสาหัสครั้งก่อนๆที่เคยเกิดขึ้น และในที่สุด มันก็จะผ่านไป และที่ผมยกคำกล่าวนี้ขึ้นมาพูด เพราะผมคิดว่าเรื่องของโควิด-19 ที่ทำลายเศรษฐกิจอย่างรุนแรงและก่อให้เกิดความยากลำบากแก่มนุษย์ทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นั้น ในที่สุดก็จะผ่านไป และโลกก็จะกลับมาเหมือนเดิม หรือในกรณีนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ในแง่ที่ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วขึ้น เพราะการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 นั้นจริงๆแล้วไม่ได้ไปทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของมนุษย์โดยตรง เพราะพฤติกรรมของมนุษย์นั้นถูกกำหนดโดยยีนที่ฝังอยู่ในตัวคนมานานเป็นหมื่นเป็นแสนปีแล้ว ยีนของมนุษย์ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะสั่งให้คนทำอะไรก็ตามที่ได้ผลตอบแทนสูงโดยต้นทุนที่ต่ำและมีความเสี่ยงน้อยหรือยอมรับได้ ผลตอบแทนนั้นก็คือสิ่งที่ตนเองจะได้รับทุกด้านที่จะเป็นประโยชน์เพื่อการอยู่รอดและเผยแพร่เผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง ความพึงพอใจ ความสุขและชื่อเสียง เป็นต้น ส่วนต้นทุนนั้นก็คือเงินทองที่ต้องจ่าย แรงงานที่ต้องใช้ ความยากลำบากและความทุกข์ที่ต้องทน เป็นต้น ในส่วนของความเสี่ยงก็คือ ผลตอบแทนนั้นอาจจะได้น้อยกว่าที่คาดการไว้ และต้นทุนสูงกว่าที่คิด ทั้งในด้านของเงินทอง แรงงานสุขภาพ ที่เมื่อทำไปแล้วอาจจะประสบกับการบาดเจ็บสาหัส หรือถึงตายด้วย มนุษย์ทุกคนนั้นถูกออกแบบมาให้มีความเชี่ยวชาญมากในการที่จะประเมินผลตอบแทน ต้นทุน และความเสี่ยง ในการที่จะทำอะไรต่างๆ อย่างที่ทำอยู่ทุกวัน จนกลายเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงสัก 100 ปีถึง 200 ปีมานี้ ได้เปลี่ยนพฤติกรรมจำนวนมากที่เราทำมาเป็นหมื่นปี ตัวอย่างเช่น ช่วงประมาณ 100 ปีก่อน เราเดินทางด้วยรถม้าไปในที่ต่างๆของคนในโลกตะวันตกเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อโลกค้นพบวิธีผลิตรถยนต์ที่มีราคาไม่แพงมาก และสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วโดยใช้พลังงานจากน้ำมัน นั้นได้เปลี่ยนแปลงเศรษฐศาสตร์ของการเดินทางไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ คนใช้รถนั้นได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น คือการเดินทางที่เร็วขึ้นมาก เทียบกับต้นทุนที่อาจจะเท่าเดิมหรือเพิ่มเพียงเล็กน้อย โดยที่ความเสี่ยงนั้นยอมรับได้ ผลก็คือเกิดการ disruption ในอุตสาหกรรมรถม้า ธุรกิจเกี่ยวกับรถม้าตายหมด ในเวลาอันรวดเร็ว เกิด New Normal ที่ผู้คนใช้รถยนต์แทน ในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรม เราเห็นการ disrupt และเกิด New Normal อยู่เนืองๆ และมักใช้เวลาพอสมควรกว่าที่คนทั้งโลกจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปหมด ตัวอย่างเช่น เรื่องของการบิน ที่ผมเองยังจำได้ว่ากว่าคนจะใช้การเดินทางโดยเครื่องบินเป็นหลักนั้น ก็เป็นเวลาหลายสิบปี ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ากว่าที่ต้นทุนของการบินจะลดลงมาจนทำให้ผลตอบแทนที่ได้นั้นคุ้มค่าสำหรับคนทั่วๆไป ก็เป็นเวลานาน เพราะการลดต้นทุนค่าผลิตเครื่องบิน และการทำการบินนั้นทำได้ค่อนข้างยาก แต่ในยุคของการปฏิวัติทางด้านข้อมูลข่าวสาร หรือโลกยุคดิจิตอลนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก และเราก็ได้เห็นการเกิด disruption และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน จนกลายเป็น new normal จำนวนมาก ธุรกิจสื่อถูก disrupt เพราะการส่งข้อมูลที่เป็นตัวอักษรหรือรูปภาพโดยคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั้น มีประสิทธิภาพสูงมาก ผลตอบแทนที่ได้นั้นดีกว่าการพิมพ์ลงบนกระดาษมาก การส่งทำได้ในเวลาเสี้ยววินาทีด้วยต้นทุนที่ต่ำจนแทบจะไม่มี ผลก็คือธุรกิจหนังสือพิมพ์ วารสารต้องปิดตัวกันเกือบหมด New Normal ที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเว็บไซต์ต่างๆ Facebook และ Twitter เป็นต้น เช่นเดียวกัน ธุรกิจทีวีเองก็กำลังถูกทำลายโดยระบบสตรีมมิ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่า โดยต้นทุนที่ต่ำและคุ้มค่าสำหรับคนดูมากกว่า โดยเฉพาะคนที่มีรายได้สูงพอสมควร และนี่ก็ทำให้คนหันมาดู Netflix กันมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงระบบของ Disney และอีกหลายแห่งที่กำลังตามมา ระบบอีคอมเมิร์ซของสินค้าจำนวนมากกำลังทำลายร้านค้าปลีกดั้งเดิม เนื่องจากคนซื้อได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าการซื้อของจากร้าน โดยที่ความเสี่ยงที่จะไม่ได้ของที่ถูกต้องลดน้อยลงมาก จนคนส่วนใหญ่ยอมรับได้ ดังนั้นห้างร้านจำนวนมากกำลังถูกแย่งธุรกิจไปมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ห้างบางประเภทก็ยังไม่ถูก disrupt อาจจะยังไม่ถูกทำลายเลย เพราะผลตอบแทนและต้นทุนของการค้าขายผ่านอินเทอร์เน็ตยังสู้ร้านค้าปกติไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ร้านสะดวกซื้อซึ่งลูกค้ามักจะสะดวกที่จะซื้อจากร้านมากกว่าการสั่งผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะต้นทุนต่ำกว่า และสามารถได้รับสินค้าได้เร็วกว่า เนื่องจากร้านมักจะอยู่ไม่ไกล เพียงแค่เดินไม่กี่ก้าว หรือร้านค้าสินค้าปรับปรุงและตกแต่งบ้านที่คนมักจะซื้อสินค้าหลายอย่าง ของมีความหลากหลาย ของรูปแบบที่มีคนอยากซื้ออยากเห็นสินค้าจริงๆ และมักจะซื้อจำนวนมาก ซึ่งทำให้คุ้มที่จะเดินทางไปซื้อเองที่ร้านมากกว่าซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นต้น การเกิดโควิด-19 นั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนทั่วโลกในช่วงเวลานี้ สิ่งที่เปลี่ยนชัดเจนก็คือการงดออกจากบ้านหรือออกน้อยลงมาก การทำ Social Distancing หรืออยู่ห่างจากคนอื่น สวมหน้ากากป้องกันการติดเชื้อ การรักษาความสะอาด ผลจากการนั้นทำให้คนซื้อสินค้าทางอีคอมเมิร์ซ โดยเฉพาะการสั่งอาหารมากขึ้นในเวลาอันสั้น การทำงานที่บ้านผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รวมถึงระบบซูม แทนที่จะไปทำงานที่สำนักงาน การงดสังสรรค์ งดดูกีฬาและคอนเสิร์ต เหตุผลก็คือเพื่อลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ ในภาพใหญ่นั้นโควิด-19 ได้เพิ่มความเสี่ยงของการทำกิจกรรมจำนวนมาก และนี่ทำให้ภาพของผลตอบแทนต้นทุนและความเสี่ยงของมนุษย์ในการทำกิจกรรมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่กล่าว อย่างไรก็ตาม ถึงจุดนี้ก็ดูเหมือนว่าการระบาดกำลังค่อยๆลดลง จำนวนคนติดเชื้อต่อวันลดลงเกือบทุกแห่งทั่วโลก หลังจากคนตระหนักว่าการแพร่ระบาดของไวรัสมีกระบวนการอย่างไร และจะป้องกันได้อย่างไร สำหรับประเทศไทยเองนั้นผมเชื่อได้ว่าอากาศที่ร้อนมากทำให้เรามีป้อมปราการที่แข็งแกร่งในการป้องกันโรคที่ดี และด้วยวัฒนธรรมและการป้องกันตัวที่ดีโควิด-19 คงไม่กลับมาระบาดมากขึ้นอีกต่อไป นี่ก็คงคล้ายๆกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนาม ที่ต่างก็มีการติดเชื้อน้อยมาก ผมเองคิดว่าเราน่าจะกำลังผ่านเรื่องของโรคไปได้แล้ว ในประเทศเขตหนาวโดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้วก็กำลังเข้าสู่ฤดูร้อน และด้วยการป้องกันที่ดีขึ้น ผมคิดว่าในที่สุดพวกเขาก็จะสามารถเอาชนะโควิด-19 ได้ แม้จะใช้เวลามากกว่า และถ้าภายใน 1-2 ปี โรคโควิด-19 หมดไป ความเสี่ยงที่คนจะติดโรคก็จะลดลงมาจนเกือบเท่าเดิมก่อนเกิดโควิด พฤติกรรมของคนก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิม หรือเกือบเหมือนเดิม สิ่งที่แตกต่างก็คงมีบ้าง แต่เหตุผลมาจากการที่คนจะใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้น เพราะเขาเรียนรู้ว่าการสั่งสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นให้ผลตอบแทนที่ดี มีต้นทุนและความเสี่ยงที่ต่ำในการสั่งซื้อสินค้าหลายๆอย่าง ดังนั้นเขาก็จะทำมันต่อไป นอกจากนั้นคนจำนวนหนึ่งก็พบว่าการทำงานที่บ้านนั้นได้ผลตอบแทนที่ดี ต้นทุนต่ำ และไม่ได้มีปัญหาหรือความเสี่ยงดังที่เคยกลัวกัน ดังนั้นพวกเขาก็จะทำต่อไป ส่วนคนที่ต้องนั่งห่างกัน หรือโต๊ะเว้นโต๊ะเวลากินอาหาร หรือนั่งเครื่องบินในช่วงเวลานี้นั้น หลังจากโควิด-19 พวกเขาก็จะกลับมานั่งชิดกันเหมือนเดิม เพราะความเสี่ยงนั้นหมดไปแล้ว พฤติกรรมนั่งด้วยกันหรือใกล้ชิดกันนั้น ให้ผลตอบแทนที่ดี มีต้นทุนที่ต่ำกว่า และความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เช่นเดียวกันในด้านของการท่องเที่ยว การไปดูกีฬาหรือคอนเสิร์ตที่พวกเขาหลีกเลี่ยงในช่วงโควิดระบาด เพราะความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ พวกเขาก็จะกลับมาเที่ยวและดูเหมือนเดิม เพราะมันอยู่ในยีน และการนั่งดูที่บ้านนั้น มันทำให้ผลตอบแทนหรือมีความพอใจหรือความสุขน้อยกว่า การดูกีฬาดูคอนเสิร์ตหรือท่องเที่ยวที่บ้านนั้น ไม่สามารถทดแทนของจริงได้ 11 พฤษภาคม 2563 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร